วันนี้ครับเราจะไปดูไปสำรวจหาหนอนของด้วงครับ ด้วงครับเป็นแมลงปีกแข็งชนิดหนึ่งครับ ด้วงมีหลายกลุ่มครับ มีทั้งด้วง
ด้วงครีม
ครีมและด้วงกว่างครับ มีที่เราน่าจะเจอได้ก็จะเป็นพวก
ด้วงแรดมะพร้าว
หนอนตัวอ่อนของด้วงแรดมะพร้าวครับ ซึ่งมันจะเจาะกินอยู่ตามพวกขอนพวกของ ต้นหมากหรือไม่ก็ต้นมะพร้าวครับ
ต้นมะพร้าว
แล้วก็อาจจะมีพวกหนอนของด้วงครีมบางชนิดครับ ต้องไปสำรวจดูครับ แล้วหนอนเนี่ยครับ เราต้องนำมาเลี้ยงเป็นตัวเต็มวัยถึงจะรู้ครับว่ามันเป็นชนิดอะไรครับ คาดว่าหนอนด้วงน่าจะอยู่ตามพวกขอนไม้ผุครับ เช่นขอนไม้ขอนนั้นนะครับ ลองไปดูกันดีกว่าครับ ไปเลยครับ ขอนไม้ผุอย่างเงี้ยครับ น่าจะมีครับ เออ มาดูครับโอ้ โหมีอึด้วยครับ นี่ครับ นี่เป็นอึของหนอนด้วงครับ มาดูเลยครับ ลักษณะของมันนะครับ จะเป็นเม็ดเม็ดสีน้ำตาลน้ำตาลเนี้ยครับ เห็นไหมครับ จะเป็นอึของหนอนด้วงครับ
ดูสิ
มีปลวกอาศัยอยู่ครับ เปิดออกไปดู มันผุมากครับ ลองใช้พลั่วเจาะดูนะ
นี่มันคือต้นอะไรครับ
ต้นนี้น่าจะเป็นของเป็นลำต้นของต้นหมากครับ มัน คล้ายๆต้นมะพร้าวครับ
แล้วด้วงมันจะกินอะไรเป็นอาหารครับ
ไม้ผุผุอย่างเงี้ยแหละครับ อืม ตัวนี้
เมื่อกี้สังเกตยังไงที่เป็นอึของด้วง
มันเป็นเม็ดเม็ดนะครับ
หนอนด้วง
เนี่ยครับอึของมัน
เมื่อวานเจอหนอนด้วงอะไรครับ
มันด้วงครีมครับ เนี่ยก็อาจจะมีครับ
ทำไมด้วงมันถึงมาอาศัยอยู่ตามขอนไม้ผุๆครับ
เราต้องเจาะไปโดยตรงนะครับ โดยใช้ ลั่ว อย่างนี้ครับ เจาะเข้าไปครับ ในความลึกที่เราคาดว่ามันน่าจะอาศัยอยู่ <laughs>
แดนว่าน่าจะมีไหมครับเนี่ย
น่าจะมีแต่ว่า ต้องยกมาทำตรงนี้เพราะตรงนั้นมันจะร้อน
เอ๊ะเอาจอบมา
พี่โตโน่อยากขุดไปเรื่อยๆพี่โตโน่ขุดแล้วก็ดูก่อน
เดินไป ขย่มตรงนี้อีก
ถ้าพี่โตโน่ขึ้นเดี๋ยวฉันจะช่วย
โอ๊ย
ไม่น่าไหว
มันหนามมันเยอะเกินไป นี่ครับมีอีกวิธีต้อง
ก็ขุดเข้าไปได้ไหมเด็กขุดเข้าไป ฮะ
เฮ้ย ฮะ
ตัวขาวๆตรงนี้
เจอแล้วครับ
เจอแล้วครับนี่ครับ นี่นี่ไงครับ นี่ครับน่าเป็นหนอนของหนอนแมงนูนแมลงนูนครับ
เป็นด้วงปีกแข็งชนิดหนึ่งเหรอครับ
ครับแต่ไม่มีเขาครับ
ไหนครับไม่เห็นชัดเลย
นี่ครับ
แล้วตัวมันจะโตไหมเนี่ย
โตประมาณเท่านี้แหละครับแล้วเดี๋ยวมันจะกลายเป็นดักแด้ครับ
โอ้ตอนนี้มดเยอะมากเลยครับ
อาจจะมีอีกครับเพราะเราเจอหนอนด้วงขนาดไข่ไอ อึของหนอนด้วงที่ชิ้นใหญ่ม่วงครับ
แล้วมันอยู่ร่วมกับปลวกไหมเนี่ยหรือมันกินปลวกด้วย ครับ
เปล่าครับ
นี่ไง
เออนี่ตัวเล็กครับ หนอน แมลงนูนครับ
นี่อีกตัวหนึ่งครับ
ไหนครับ
นี่ครับ
หนอนพวกนี้มันสกปรกไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่
ฮะ
กินพืชครับ
อีกตัวหนึ่งเหรอ
หนอนมาแล้ว
ไหนขอดูชัดๆหน่อยสิ ตัวไหนที่เห็นชัดๆว่า มันเป็นหนอนมีกี่ขา
มีหกขาครับ
อธิบายหน่อยสิครับให้ดูชัดๆ
หนอนผีเสื้อมันจะมี
ขาปลอม
มีขาปลอมอยู่ครับ
แล้วหนอนด้วงมีไหม
หนอนด้วงครับ หนอนด้วงไม่มีครับ
อยู่ในรูนี้ครับ เห็นไหมครับ
โอ้
นี่
โห
นี่
อันนี้เป็นหนอนด้วงอะไรครับตัวนี้
นี่ แมลงนูนเหมือนกันครับ
ตัวใหญ่เหรอครับ
นี่ครับนั่น ให้นอน
แล้วจะเอาไปเลี้ยงเหรอครับ
ครับ
ครับ
หื
ครับ
เอาไปเลี้ยงด้วยอะไรอะครับ
นี่แหละครับใช้ ไม้ผุครับ นี่หนอนด้วงครีมครับ
ไหนครับมันต่างกันยังไง
มันเป็น
คืออะไรครับ
หนอนด้วงครีมครับ หนอนอะไร หนอนแมงนูนไม่เจอหนอนด้วงครีมนะครับ
เจอแต่มันตัวเล็กครับ
แล้วเดี๋ยวจะเอาไปเลี้ยงยังไง
เดี๋ยวต้อง ตามกลับไปดูกันได้เลยครับ วันนี้ร้อนมาก แดนเก็บจอบ
เจอบ้างไหม
ยังไม่เจอครับ
เจอบ้างไหม
ยังเลย
รู้สึกวันนี้การสำรวจจะล้มเหลวครับ